สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องหม่ามี๊อั่งเปา วันนี้เดินลงครัวมาเห็นครัวรกๆก็เลยทำความสะอาดสักหน่อยค่ะ
เริ่มแรกก็เก็บของนะคะที่อยู่รกๆบนโต๊ะอาหารบนเคาน์เตอร์ ที่กองเต็มไปหมดนะคะ ก็เก็บเข้ากล่องก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาดูดฝุ่นกัน วันนี้มีพี่มาเทช่วยนะคะ พี่แม่บ้าน ก็เลยทำความสะอาดเป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะ ก็เกือบครึ่งวันเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงเลยนะคะ ของที่เก็บเข้ากล่องนะคะ ก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ แล้วก็เขียนชื่อติดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะลืมนะคะทำความสะอาดห้องครัวมาเกือบครึ่งวันค่ะ ก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมีตกแต่งห้องครัวเพิ่มเติมนะคะ รอติดตามกันค่ะ
นี่นะคะเดินเข้ามาในครัวตรงนี้ก็คลีนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่ก็แต่งเป็นกุหลาบนะคะ ที่เอาวางไว้เคาน์เตอร์เมื่อวานวันนี้ก็เอามาวางไว้บนโต๊ะกินข้าวนะคะ แบบนี้นะคะ ห้องครัวที่รกๆอยู่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เอาเป็นดอกทิวลิปนะคะ มาแต่งตรงเคาน์เตอร์นะคะ นี่วันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำความสะอาดครัวนะคะ คลีนมากไม่มีอะไรกองบนโต๊ะแล้ว เดี๋ยวตรงส่วนตรงเคาน์เตอร์สองชั้นนี้นะคะ เดี๋ยวแตมจะหาอะไรมาตกแต่งนะคะ นี่กินข้าว อันนี้ก็จะเป็นเทียนหอมนะคะ จุดได้ นี่นะคะ หลังจากทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วเมื่อเช้านะคะ ก็มากิน mk กันนะคะ มาส่งคุณยายทำธุระ ขอบคุณครับพี่ด้วย ขอบคุณครับ มีลง โอ้กำลังร้อนๆ เปาอร่อยไหมครับลูก อร่อยครับ โอ้เก่งมาก แล้วใส่ชุดนี้หล่อมากๆเลย ใครแต่งตัวให้วันเนี้ย ใช้มือ โอ้ อร่อย โอ้อร่อย เดี๋ยวมีติ่มซำมาด้วย น้ำมันหอย อันนี้อร่อย เอาอีกเหรอครับลูก ก็สั่งอีก ลูกชิ้นโสพล จะบอกว่าลูกชิ้นโสพล เอ็ม เค อร่อยมากนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอด ค่ะวันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศสุกี้ เอ็ม เค